ในอุปกรณ์ตัวนี้นะคะสามารถ
ใช
ปรับ่ ตรงหัวฉีดนะคะทั้งหมดสี่ส่วนได้ค่ะ
หนึ่ง ใช่
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านลูกค้าเกษตรกรและผู้สนใจเรื่องเครื่องยนต์การเกษตรทุกท่านนะครับ ผมสุชาติคลินิกนะครับ วันนี้เรายังอยู่ท่ามกลางการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ แล้ว เอ่อเราก็มีสินค้าตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ คือยามาชิตะซังนะครับ เป็นประธานมารูยาม่าประเทศไทยนะครับ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่ ท่านยามาชิตะซัง จะมาอธิบายเกี่ยวกับ รถคันนี้นะครับ เป็น Airbus นะครับ ว่ามีสเปคหรือมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมจะมอบหมายให้ท่านยามาชิตังมายามาชิตะซังอธิบายต่อนะครับ เชิญเลยครับ
じゃあ、はい、オーケー、สวัสดีค่ะじゃあ、あの、説明をします。
วันนี้จะมาขออธิบายเกี่ยวกับ เอส เอส เอ จี ห้าสี่ห้า
ใช่อันนี้ เอส เอส เอจีห้า
เนี่ยจะเป็น
ห้า
จะเป็นชื่อรุ่นนะคะก็คือ เอส เอส เอ จี ห้าสี่ห้า ค่ะ
はい。じゃあ、に、えっと、タンクはごひゃくリッタータンクです。
ค่ะในส่วนของแท้งนะคะก็จะมีขนาดห้าร้อยลิตรค่ะ
いいですか。で、エンジンは、何ใช่
ค่ะในส่วนของ engine นะคะเครื่องยนต์นะคะ
エンジンは、えー、日本製のクボータエンジンです。
ค่ะตัวของ engine ตัวนี้นะคะหรือว่าเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ของคูโบต้าค่ะ
えー、エンジンにじゅういちてんきゅう馬力のエンジンです。
ค่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า แรงม้าค่ะ
OK ค่ะ えーと、こう。で、タンクは、えー、ごひゃくリッタータンクです。
ค่ะส่วนแท้งของแท้งถังยานะคะจะอยู่ที่ห้าร้อยลิตรค่ะ
はい、ใช่ครับ。で、タンクの中見てください。
ค่ะเชิญชมภายใน่แท้งนะคะ
ใช 攪拌機がついていますってね。
ค่ะภายในแท้งนะคะจะมีการกวนแบบเจ็ตนะคะจะมีพัดลมกวนเจ็ตค่ะ
ใช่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 タンクの中の薬がよく混ざります。
ค่ะในตัวใบพัดนะตัวนี้นะคะก็จะช่วยในการกวนผสมยาภายในถังค่ะ
ใช่ครับ。えー、ノズルはじゅうろっこついています。
ค่ะในส่วนของตัวหัวฉีดนะคะจะมีทั้งหมดสิบหกหัวค่ะ
で、とても細かな、細かい切りです。
ค่ะจะเป็นหัวฉีดที่มีความละเอียดสูงค่ะ
で、このように角度を切り替えることができます。
สามารถปรับระดับหัวฉีดได้
で、これはあのよんぶん割ですってわかるよ。
ก็สามารถปรับได้ทั้งสี่ระดับเลยค่ะสี่ส่วนคือสามารถปรับได้สี่ส่วนค่ะ
で、ここでよっつの角度に切り替えることができます。ここね。
ในอุปกรณ์ตัวนี้นะคะสามารถ
ใช
ปรับ่ ตรงหัวฉีดอะค่ะทั้งหมดสี่ส่วน่ได้ค่ะ
หนึ่ง ใช ใช่
ก็จะมีทั้งซ้ายแล้วก็เฉียงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ด้านขวาแล้วก็ด้านล่างสุดของด้านขวาค่ะ
ใช่ครับで、あとファン。で、ファンは、ここがファンですと。とても風が強いです。
ค่ะ ในส่วนของใบพัดใบพัดลมนะคะ จะใช้อุปกรณ์ก็คือวัสดุจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
はい。で、この金属のファンなので、とても強い
ค่ะเนื่องจากว่า
耐久性もありますと。
ใบพัดนะคะได้รับมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ จึงมั่นใจเกี่ยวกับใบพัดได้เลยค่ะ
ครับで、あとポンプ。
ค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของปั๊มนะคะ
ポンプはご連のピストンポンプ、ご連のポンプを使ってます。ヌンソンサン
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดห้าห้าหัวฉีดนะคะ
アニシハ。
ทั้งหมดเป็นปั๊มห้าหัวฉีดค่ะ ของมารุยาม่าแท้ค่ะ
非常に品質が良くて強いポンプです。
ค่ะ เป็นปั๊มที่มีคุณภาพดีและใช้วัสดุจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
で、あと油をささなくて大丈夫。グリスがいりません。
ค่ะ ในส่วนของปั๊มตัวนี้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่น้ำมันปั๊มมาก แล้วก็ตัวกรีซเพื่อเหมือนเพิ่มความหล่อลื่นค่ะ
いちねんにいっかいここに油をさしてくれればいいですと。
ในตัวของน้ำมันนะคะ ก็คือในหนึ่งปีจะเติมแค่หนึ่งครั้งค่ะ
とても品質が良い。
ค่ะ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มที่มีคุณภาพดีมากค่ะ
ครับ オーケー で、あと運転席はとても操作がしやすいです。
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ควบคุมของรถนะคะ
オーケー。で、ちょっとこう映してくれますか。ここ、あ、いいね。じゃじゃじゃとても操作がしやすいです。
ค่ะ อันนี้ก็ในการขับเคลื่อนนะคะ ก็จะมีเหมือนว่าเข้าใจง่ายใช้งานง่ายค่ะ ไม่ซับซ้อน
はい。で、えっと、タイヤのとこ、こね、あ、ねね、ちゃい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 
ค่ะ อันนี้จะเป็นยางนะคะของรถ
ちゃいちゃい
เอส เอส เอค่ะ
ちゃいね。で、タイヤは、えっと、よん、よん、フォーホイールってわかる？よんダブリューディーですと。
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อค่ะ
うん、で、とてもその力があります。
ทำให้การขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะคะ ทำให้แรงขับเคลื่อนนี้มีประสิทธิภาพค่ะ
か、か、か、か。で、あの、まあ、ポンプも日本製ですし、エンジンも日本製で、全部日本で作っています。
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มหรือว่า engine หรือเครื่องยนต์นะคะ ทุกชิ้นส่วนในของรถนะคะ ผลิตมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
え、とても品質がいい。
จึงมั่นใจเกี่ยวกับคุณภาพได้เลยค่ะ
うん、大体 OK かな。はい。
ผมมีคำถามให้ซาโจนะครับสักสองสามคำถามนะครับ ยกตัวอย่าง น้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันชนิดไหนครับ ขอให้ซาโจช่วยอธิบายด้วยครับ
ใช่ครับอันนี้はดีเซล
อ๋อ ใช้น้ำมันดีเซลเหรอครับโอเค
ใช่ครับ
แล้วเครื่องตัวนี้เราจะต้องดูแลรักษา มีอะไรที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษไหมครับ
あ、この機械は、なんかな、掃除するときに、世世話になるときにどうやってやりますか？
うんと、
特別な、なんかな、世話になってなりますか？例えば、パンプはもっと強いに掃除するとか、使ったか終わったらもう一度掃除するとか。
うん。あの、みんなこういったとすごく掃除がしやすい、ここ、掃除がとてもしやすいです。こういうクリーナーとか、みんな掃除がしやすいです。
ไอ้ที่ดูแลพิเศษในเมื่อกี้เขาบอกว่าน่าจะไม่มีค่ะ
ใช่
แต่ว่าจะมีตรงที่ว่าต้องทำความเหมือนทำความสะอาด
ใช่มี ใช่とても掃除がしやすいです
แล้วก็ เนี่ยค่ะ ก็ทำความสะอาดในการทำความสะอาดก็คือเหมือนกับว่าทำความสะอาดง่าย
はい。ใช่ あとポンプのメンテナンスもとてもしやすいですと。
แล้วก็ในการอ่า maintenance เครื่องค่ะ หรือว่าการซ่อมบำรุงเครื่องของปั๊มตัวของตัวปั๊มตัวเนี้ยค่ะ ซ่อมบำรุงง่ายค่ะ
で、あと、まあ、オイル交換とかもとてもしやすい。ラジエーターのオイルです。
อันนี้ก็ การถ่ายเทน้ำมันนะคะก็ง่ายค่ะ
ポンプオイルの交換です。
อืม เข้าใจครับ
とてもしやすいですと。
อืม
ใช่で、エンジンの交換、オイルの点検も簡単にできます。ใช่ครับ あ、
อันนี้เหมือนกับว่า
ใช่
เปลี่ยนน้ำมันของตัวเครื่องยนต์ก็ง่ายค่ะถ่ายน้ำมันเครื่องยนต์ง่าย
อืม
ใช่ครับ
ครับผม
とても整備もしやすい。整備というかメンテナンスもしやすいです。
ค่ะในการซ่อมบำรุงเองก็ง่ายต่อการซ่อมบำรุงเช่นเดียวกันค่ะ
あの、いつも、いつもよフォーダブリューってわかる？
ちょっとちょっとちょっと
ขอโทษทีขอโทษทีแป๊บนึง
はい、一ちょっとやめてください。
あの、タイヤはいつもフォーダブリューディーですと。
ค่ะ ในตัวของการขับเคลื่อนนะคะ จะเป็นการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อค่ะ
ใช่ครับ
ได้ยินมาว่ามาริโอมามีจุดแข็งนะครับในในเรื่องการขับเคลื่อนนะครับว่าสามารถเอ่อเข้าออกในที่แคบๆได้ใช่จริงไหมครับ
社長、どこの丸山の特徴のは、だから狭いところは運行できますか？
あ、できますね。はい。
สามารถขับเคลื่อนในพื้นที่แคบได้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเป็นจุดแข็งจริงๆครับ
品質が良くて、日本のエンジンだし、日本のポンプだし、日本の工場で作ってます。
ค่ะ ส่วนมากของถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นนะคะเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ทุกชิ้นส่วนอะไรทุกชิ้นส่วนมาจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
ปั๊มผลิตจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ตัวของเครื่องยนต์เองก็มาจากประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันค่ะ
エンジン、エンジンはクボタ。
ก็เลยมันซึ่งมั่นใจได้เลยว่า คุณภาพของรถตัวเนี้ย มั่นใจคุณภาพของรถตัวนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่ารถตัวนี้มาจากประเทศญี่ปุ่น
あとここ映してると思います。とてもこれは新品ですって、あの
ค่ะ
使ってませんよ。
ค่ะ แล้วก็ในตัวของรถตัวนี้นะคะเพิ่งใช้งาน
ใช่ใช่あの中古じゃありません。新品です。
ค่ะ แล้วก็รถของรถรถคันนี้นะคะ เป็นรถสินค้าใหม่เลยค่ะเพิ่งอันนี้เป็นกับว่าที่ใช้งานไปเพื่อแค่ลองเครื่องเฉยๆค่ะ
ใช่
ยังไม่มีการใช้งานใดๆ
新品です。はい。
เป็นไงครับ สมรรถนะของรถคันนี้เยี่ยมยอดนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเหลือคันสุดท้ายนะครับ สต็อกเราขายดีมากนะครับ ตอนนี้ถ้าท่านสนใจนะครับ คอมเมนต์มาถามผมได้นะครับ ผมจะขึ้นไลน์ไว้ที่มุมของคลิปของเรานะครับ ถ้าท่านชอบคลิปผมกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ